สวัสดีครับทุกคน ผมเจนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ไอ้หลงเฉินหลง ที เอฟ นะครับ เทอร์โบ สองร้อยยี่สิบ แรงนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นกระบะใหม่นะครับทุกคน ขึ้นกระบะใหม่ กระบะเดิมเป็นโคราชนะครับผม โคราช แต่กระบอกยิงหลังนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ก็เห็นรูปแล้วนะคนก็จะมาขึ้นเป็นข้างสามมิตรนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกระบอกใหม่นะฮะ เป็นกระบอกยิงหน้า ยิงหน้าปกติแบบสามมิตรนะครับผม สวยๆงามๆเลยฮะ คันนี้เป็นตัว ที เอฟ ซีเรียน เจ็ดพัน กว่านะครับผม เจ็ดพันสองร้อย กว่าๆ เดี๋ยวผมพาไปดู เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะทุกคน เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ต้องทำทั้งคันนะครับคันนี้ เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดสีหัว กันชน ทุกอย่างครับ ไฟ แล้วก็สีกระบะดำนะครับทุกคน สีคัสซี เปลี่ยนยาง ทำหมดครับคันนี้ บิวทั้งคันฮะ สวยแน่นอนครับผม ใครสนใจสั่งจองไม่ได้เลยนะครับผม จองได้เลยครับผม สวยแน่ๆ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้หลังคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ